ดนตรีเปิดเพลงซาวได้นะตอนนี้ เครื่องเสียงเปิดซาวอ่อนๆได้ ครับก็ขอเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องทยอยขึ้นได้วางดอกไม้จันทร์
เนน
พร้อมทั้งน้อมส่งดวงวิญญาณนางนุชลีพงษ์นุช ครับสำหรับการบำเพ็ญกุศลตลอด3 คืนที่ผ่านมา ที่มีการ บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ทางเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งใจและก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เดินทางมาร่วม บำเพ็ญกุศลในการบังสุกุลเจ้าสวดพระอภิธรรม ตลอดไปจนถึงท่านที่ได้นำพวงหรีดมาร่วมแสดงความไว้อาลัยพร้อมทั้ง ทุกทิศทุกคณะเลยนะที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม ตลอดไปจนถึงวันนี้นะที่ท่านได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการประชุมเพลิงฌาปนกิจ ทางเจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งใจ ในน้ำใจไมตรีของบรรดา แขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านเป็นอย่างสูง ถ้ามีงานการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้ทางเจ้าภาพได้รับใช้ ไว้วางแล้วก็ยินดีนะครับทางเจ้าภาพบอกว่ายินดีที่จะรับใช้ ด้วยน้ำใจจริงจากใจจริงของทางเจ้าภาพ ครับและท้ายที่สุดนี้ผมคงจะต้องยุติเสียงตรงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ